ครับสวัสดีครับผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับผม
เราอยู่กันตรงนี้ องค์นี้คือประวัติที่หลวงพ่อได้เล่าให้เราฟังไปแล้วที่เดี๋ยวว่าเล่ากันอีกทีนะครับว่าองค์นี้ชื่ออะไรและประวัติเป็นยังไงครับคุณพร
ครับผมวัดนะครับท่านจะมีแต่เศียรนะครับอย่างที่หลวงพ่อว่าวัดโล่มีอยู่2เศียรนะครับเศียรที่1ก็คือเป็นเศียรหินศิรานะครับเศียรที่2คือเศียรสำริดเก่านะครับ
ก็คือองค์นี้
องค์นี้ครับ
เศียรก็คือมีแต่เศียรพระพักตร์แค่ตรงนี้นะครับที่คอ
ครับ ตามรูปนี้นะครับจะมีรูปตั้งไว้นิดนึงนะครับว่าของเก่าท่านเป็นอย่างไรนะครับ ตามประวัติจริงๆแล้วฮะเมื่อ10 กว่าปีก่อนที่ นิมิตหลวงพ่อหรือเข้าฝันหลวงพ่อนะครับ ผมเคยกล่าวอยู่ครั้งหนึ่งนะครับพ่อเรามาหล่อ พระกันไหมเติมท่านให้เต็มองค์หรือว่าทำหล่อท่านให้เต็มองค์หลวงพ่อก็ได้กล่าวว่าคืออารมณ์มันเหมือนกับอย่าไปยุ่งกับท่านเลยอะไรเงี้ยท่านอยู่ของท่านอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยลืมไปนะครับจนปลายปี58นะครับท่านมาเข้าในนิมิตหลวงพ่อนะครับปลายปี58ในฝันนะหรือว่าในนิมิตเนี่ย เสียงลอยมานะฮะหรือว่าลอยอยู่นะครับแล้วก็มีเสียงกล่าวอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเทวดานะก็จะเสียงนุ่มนวลนะครับ เทพพยดา พร้อมแล้วที่จะให้รอ ต่อองค์ให้ท่านนะครับในความรู้สึกของท่านเจ้าว่าตอนนั้นก็พอตื่นจากนิมิตหรือตักจากฝันเนี่ยคือจะต้องเป็นปางเปิดโลกด้วยนะครับเปิดโลกเปิดทรัพย์รับทรัพย์นะครับผม
คือความรู้สึกนี้เกิดขึ้นตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วท่านกำหนดเองว่าต้องเป็นปางนี้
ครับผม และหลังจากที่หล่อเสร็จแล้วนะครับมาหล่อเสร็จประมาณปี60คือ หลวงพ่อแซ่ยิกพอดีนะอายุ55แซ่ยิกพอดีก็จัดงาน หล่อเสร็จแล้วก็ฉลองเลยนะครับฉลองเสร็จแล้วก็ประมาณ เกือบ1 ปีนะครับ หลวงพ่อสำเร็จหรือว่าพระพุทธประทานพรสำเร็จองค์นี้นะครับก็ไป เข้าฝันหรือว่าเข้านิมิต คนกรุงเทพ นะฮะคนกรุงเทพเท่าที่ผมจำได้ตอนนั้นนะฮะคนกรุงเทพว่า ให้มาบวงสรวงเพื่อขอพรนะครับเพราะว่า ท่านมาทำแล้วท่านจะ เปิดทรัพย์ท่านรับทรัพย์ท่านนะฮะท่านทรัพย์ท่านก็จะเข้ามานะครับ ผมถามเขาคร่าวๆอย่างเงี้ยนะเพอิญตอนช่วงนั้นยุ่งหลายๆเรื่องนะครับก็
มีตอนนี้อาจารย์สื่อได้แล้วมีเทวดาชั้นพรหมอยู่นะครับ ครับก็คือเหมือนกับว่าตอนที่หล่อเสร็จเติมองค์ท่านเสร็จ ไม่มีการบวงสรวง ไม่ได้สมโภชไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้สมโภชครับ
ก็วางก็ต่อแล้วก็ตั้งไว้บูชาเฉย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ก็เลยเห็นหลวงพ่อไม่ทำมั้ง คือ ท่านชื่ออะไรนะฮะพระพุทธประทานพรสำเร็จ
หลวงพ่อสำเร็จครับ
หลวงพ่อสำเร็จก็คงไปเข้าฝันญาติโยมคนนั้นนะครับให้มา ทำพิธีบวงสรวงท่าน
ครับ
ก่อนบวงสรวงมาเขามีได้อะไรมามั้งไหมมีโชคมีลาภหรืออะไรไหมครับ
ก็เพียง ความรู้สึกของผู้ที่มานะครับมาเป็นทีมใหญ่นะครับมี เครื่องบวงสรวงชุดใหญ่มาเลยนะครับก็ ใช้คำว่าเปิดทรัพย์รับทรัพย์ครับผม
อืม อืม
ผมก็เลยจำคำนี้มานะฮะจำคำนี้มาเปิดทรัพย์รับทรัพย์
อืม ครับนี่ไงตังเต็มเลย
ใช่ครับเปิดทรัพย์รับทรัพย์
<laughs> เคสได้ละได้เคสละ ตะกี้เขามาบอกแล้ว ท่านมาบอกนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ท่านมาบอกแล้วได้เคสแล้วนะครับใครที่ฟังเทปนี้อยู่นะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับแต่ระวังเป็นหนี้สงฆ์นะเห็นเงินที่เขามาบริจาคกันไหม คุณเปลี่ยนแลกกลับนะครับคุณเอา20 บาทไปเอาไปเป็นเงินขวัญถุงเอา20 บาทมาเปลี่ยนคืนนะครับ อย่าเอาแบงค์ร้อยไปแล้วเอาแบงค์20เข้ามานะครับอันนี้จะเป็นหนี้สงฆ์ทันทีนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ไปเอาทรัพย์ของท่านมาเป็นขวัญถุงเป็นกำลังใจเพราะอาจารย์ก็ใช้เคล็ดนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่บังเอิญเมื่อกี้ท่านสื่อมาแล้ว ทำนะแล้วจะปัง นะฮะ
จะเปิดทรัพย์ท่านนะที่ติดติดขัดขัดนะครับที่เกือบจะได้หรือว่าเกือบจะคว้าได้แล้วครับตอนนี้จะ ราบรื่นใช่ไหมพระอาจารย์
จ้ะคือยังติดอยู่ยังขัดไม่สำเร็จสักทีมันยากมันอะไรเงี้ยก็แนะนำให้มาบูชานะครับท่านต้องการดอกพวงมาลัยดาวเรืองครับท่านสื่อมาละหมากปู1ครับ1 1 1ชุดนะฮะน้ำ1แก้วเท่านี้ท่านพอแล้ว เพราะท่านเป็นผมนะครับท่านสื่อมาแล้วอย่าลืมนะครับพวงมาลัยดาวเรือง1พวงหมากปู1แพ็คน้ำ1แก้วเท่านี้พอแล้วท่านก็ยินดีแล้วจะให้มากกว่านี้ก็คงไม่ขัดมั้งนะแต่อย่างน้อยกว่านี้นะครับท่านสื่อมาแล้วนะแสดงว่าท่านอยากเปิดตัวแล้วนะครับอันนี้อาจารย์ก็ฝากไว้ด้วยแล้วทีนี้นอกจากคณะนี้เรามีคณะอื่นมาบ้างไหมเท่าที่ทราบ
มีอีกคณะหนึ่งนะฮะที่มาจาก กรุงเทพมหานครเหมือนกันนะแต่นี้มา ผมไม่ได้คุยจังหวะพอดีแต่รู้ว่าเขามาขอพรก็ถามเขาว่า รู้จักวัดโลได้อย่างไรทำไมต้องดิ่งมาฮะมากราบขอพรองค์นี้ก็บอกว่ามาเข้าฝันเช่นกันครับผม
หลวงพ่อสำเร็จไปเข้าฝัน แสดงว่าไม่ธรรมดามีแสดงว่าต้องเป็นมีเทวดาชั้นพรหมรักษาอยู่นะครับน่ายินดีนะครับวัดโล่เรามีสิ่งดีๆมหัศจรรย์มีเทพรักษาอยู่เยอะนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาที่นี่แล้วมาไหว้สมเด็จโต ยามปักจับยามสามตาแล้วปางหมอดูนะครับ แล้วองค์ที่อายุร้อยกว่าปีนะครับทันท่านด้วยท่านก็มาฉลองด้วยนะครับมากราบแทนตัวสมเด็จโตที่นี่และอย่าลืมไหว้กุมารเทพนะครับและที่สำคัญห้ามลืม หลวงพ่อสำเร็จองค์นี้นะครับ อันนี้ถือว่าไฮไลท์ของวัดเลยนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับถ้า ถ้าเขามาไม่ถูกคุณพรช่วยแนะนำเส้นทางนิดหนึ่งครับมายังไง
ครับตอนนี้ก็เอาง่ายๆก็ Google นะฮะ
Google Map
Google Map นะฮะแล้วก็อยู่ในตัวเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
คือ Google Map เนี่ย search คำว่าวัดโลกสุทธาวาสอ่างทองก็จะพามาถูกนะครับหรือถ้ามาแล้วมาไม่ถูกถามคนแถวนี้รู้จักหมด
ครับผม ดิ่งเข้ามาในตลาดเลยครับ
ตลาดอ่างทองนะครับในอำเภอเมืองในตลาดนะครับในอำเภอเมืองมีตลาดเดียวตลาดอ่างทอง
ครับ
ถามใครรู้จักหมดมาง่ายและอยู่ใกล้กรุงเทพแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับ
รู้จักหมดครับ เดินทางสะดวกครับ
ครับ
แล้วมาขึ้น ชมอุโบสถสวรรค์เรานะครับ มาขึ้นสวรรค์ตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่
ใช่มาชมความสวยงามและที่สำคัญ จิตรกรที่วาดภาพฝาผนังพระอุโบสถ เป็นศิลปินแห่งชาติใช่ไหมครับ
ศิลปินแห่งชาตินะมาทิ้งฝีมือไว้ครั้งสุดท้ายในชีวิตท่านครับผม
นะครับโอเคก็ต้องขอขอบคุณคุณพรด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็